สวัสดีค่ะ ป้าตุ๋ยนะคะ พรพันธ์แววสิงห์งาม ก็เป็นวิทยากรเครือข่ายสวนผักคนเมืองมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืน วันนี้เราก็มาในงาน ของพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ เราจะให้ความรู้คนเมืองเกี่ยวกับการปลูกผัก โดยไม่ใช้สารเคมี ทีนี้เราจะเริ่มที่ต้นอ่อนนะคะ เหตุผลที่เรามาแนะนำต้นอ่อนก็คือว่ามันใช้เวลาแค่ 6-7 วันเราก็สามารถมีผักเอาไว้ทานนะคะ ตัวอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นต้นอ่อนข้าวสาลีนะคะ ถั่วเขียวนะคะ แล้วก็ทานตะวันค่ะ อย่างข้าวสาลีเนี่ยเราก็ใช้เวลาประมาณแค่ 7 วันนะคะ 7 วันเนี่ยมันจะออกมาประมาณนี้นะคะ เราจะตัดแล้วก็เอาไปคั้นน้ำดื่มนะคะ เพราะเราเป็นคนเราจะไม่มีน้ำย่อยสำหรับย่อยหญ้าค่ะ ข้าวสาลีเนี่ยพอเราตัดแล้วเราเติมปุ๋ยไปเขาก็จะแตกได้อีก ปลูกครั้งเดียวเราจะตัดได้ 3 ครั้งนะคะ ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นต้นอ่อนถั่วเขียวนะคะ เราอยากให้เห็นว่าถั่วเขียวอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือถั่วเขียวเม็ดของถั่วเขียว เมื่อกี้อันนั้นก็คือเป็นเม็ดของต้นข้าวสาลีนะคะ อย่างถั่วเขียวตัวเนี้ยเราไม่ใช่ว่าจะเพาะได้แค่เป็นถั่วงอกนะคะ เราสามารถเพาะกินเป็นต้นอ่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นทานตะวันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ เมล็ดทานตะวันที่เราเอาไปคั่วทานเนี่ยนะคะ เราสามารถทานเป็นต้นอ่อนได้ อย่างทานตะวันก็ประมาณ 6 วันนะคะ เขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ ก็เป็นต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ถั่วเขียวก็ประมาณ 7 วันนะคะ ประมาณ 7 วันประมาณนี้ค่ะ เปลือกหุ้มเมล็ดหลุดออก ใบเลี้ยง2ใบแยกออกจากกัน แล้วก็ตัดทานได้เลยนะคะ ทีนี้วัสดุที่ใช้ในการเพาะต้นอ่อนเนี่ย เราจะมีตัวนี้เราเรียกว่ามะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับเล็กนะคะ ขุยมะพร้าว แล้วก็แกลบดำหรือที่เรียกว่าขี้เถ้าแกลบนะคะ เราเอา3ตัว เราจะใช้3ตัวนี้นะคะ สังเกตว่าเราจะไม่เรียกเขาว่าดินนะคะ เราจะเรียกเขาว่าแค่วัสดุเพาะนะคะ เพราะมันจะสะอาดนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะเอามะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับ ภาชนะเนี่ยอะไรก็ได้นะคะ เราอยากให้ใช้ภาชนะที่เหลือใช้ที่มีอยู่ที่บ้านเรา ตัวอย่างเช่น เดี๋ยวเราจะเพาะแบบกล่องใส่อาหาร3ช่องนี้นะคะ เราจะเพาะ3อย่าง เราอยากให้เอาภาชนะเหลือใช้เอามาใช้ได้อีก กลับมาใช้ได้อีกนะคะ เราอาจจะใช้ภาชนะแบบนี้ หรือว่าเป็นกระถางเก่าแบบนี้ก็ได้นะคะ ภาชนะอะไรก็ได้ความสูง1นิ้วขึ้นไปนะคะ ตัวอย่างเช่นอันนี้สูงเกินกว่า1นิ้ว เราก็จะลองก้นเขาด้วยมะพร้าวสับนะคะ อันนี้เราเรียกเขาว่ามะพร้าวสับเล็กนะคะ ลองก้นตัวนี้นะคะ อันนี้เราจะเพาะ3อย่างแล้วก็ใส่ไป3ช้อน
นี่คือหนึ่งอย่างที่เราจะ
ถ้าภาชนะใสเนี่ยข้อดีก็คือว่าเราจะมองเห็นการเจริญเติบโตของเขาว่าเป็นยังไงน้ำขังไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวเนี้ย เราสามารถเพาะในที่ทำงานก็ได้นะคะ
คือโดยทั่วไปคือทุกบ้านทุกครัวเรือนจะมีกล้วยไม่ว่าจะเป็นกล้วย
มันไม่ต้องเจาะรูนะคะน้ำก็จะไม่ไหลเลอะเทอะนะคะ
กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอมกล้วยอะไรสารพัดกล้วย
พอมะพร้าวสับรองก้นแล้วเราก็ใช้วัสดุเพาะ เป็นขุยมะพร้าวกับแกลบดำนะคะ
คือเราสามารถนำมาทำได้หมด แต่
แล้วเอาขุยมะพร้าว
มันจะอยู่ที่ว่ากล้วยตัวไหนที่อร่อยกว่ากัน
นะคะ ขุยมะพร้าวมาร่อนนะคะ ประมาณนี้ร่อนใส่ตะกร้าแล้วก็ร่อน
ตัวที่เขาขึ้นชื่อก็คือเค้กกล้วยหอมนะคะ
ร่อนเพื่อแยกเอาใยมะพร้าวออก
ที่ตามท้องตลาดทุกวันนี้แต่หนูลองทดลองแล้วว่า กล้วยหอมเนี่ยมันอันดับหนึ่งอยู่แล้วตามที่เขา
อันนี้คือใยมะพร้าวนะคะ
ขึ้นชื่อเลย อันดับสองคือกล้วยไข่
ถ้าเราไม่ร่อนเนี่ย
รสชาติเขาจะมาได้ใกล้เคียงเลย
ไอตัวใยมะพร้าวเนี่ยมันจะทำให้การงอกช้าลงนะคะ
อันดับสามคือกล้วยน้ำว้าค่ะ
เนี่ยค่ะเราแยกเอาใยมะพร้าวออก
กล้วยน้ำว้าจะได้เรื่อยๆแต่
ข้อดีของใยมะพร้าวตัวนี้เราอาจจะเอามารองก้นภาชนะแบบนี้ก็ได้นะคะ
ไม่ดึง
หรือว่าแบบนี้นะคะ
แต่คือเรามีกล้วยเราสามารถนำมาใช้ได้
เราแยกเอาใยภาชนะใยมะพร้าวออกนะคะ
ซึ่งการทำเค้กทุกคนจะมองว่าเค้กต้องมีเตา
ผสมด้วยแกลบดำ นะคะ แกลบดำ
ต้องมีเตาอบใช่ไหมคะถ้าไม่มีเตาอบมันจะทำได้ยังไงใช่
มันต้องเครื่องเยอะแน่ๆแหละไอ้คำว่าเค้กเนี่ย
มันยุ่งยากแน่ๆคนบ้านๆอย่างเราทำไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วทำได้ค่ะ
แล้วก็แกลบดำมาร่อนเหมือนกันนะคะ บี้ๆหน่อย
คือเราสามารถมีซุ้มนึ่งในบ้านคือทุกคนมีอยู่แล้วซุ้มนึ่งเราสามารถนำมาประยุกต์ได้เลย
ประมาณนี้นะคะ อัตราส่วนก็ขุยมะพร้าวร่อน 2ส่วนแกลบดำ 1ส่วน
แต่เพียงแค่ว่า อายุการ
นะคะ มันจะออกมาประมาณนี้นะคะ
อยู่ของเขาอายุเขาจะอยู่ได้น้อย
เสร็จแล้วเราก็เอาวัสดุเพาะใส่
อายุสั้นกว่าจะอบใช่ก็ประมาณ8 วัน
เขย่านะคะ อย่ากด ไม่ต้องกด
เราอร่อยวันเดียวไม่ได้นะ
ใช้แค่เขย่า
สดๆ อ่ะเดี๋ยวหนู
พี่ถามก่อนนิดนึง
นะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำ
ไอ้ที่เรามาทำเค้กกล้วยเนี่ยเพราะว่าที่บ้านปลูกกล้วยไว้เยอะหรือเปล่าแล้วมันขายไม่ทันหรือมันยังไง หรือว่ามันมีใครในครอบครัวอยากกินหรือมันมายังไง
คือ มันก็โดยรวมอะค่ะพี่คือเรามีทั้งปลูกเนาะ ส่วนกล้วยมันสุกเราก็เอาผลน่ะ
รดน้ำให้ชุ่มนะคะ
มากิน
รอจนน้ำไหลลงไปถึงข้างล่างนะคะ ให้หน้าเรียบก่อนที่จะโรยเมล็ดนะคะ ทีนี้เราเอาเมล็ดนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเพาะอะไร ตัวอย่างเช่น อันนี้เราก็จะเพาะข้าวสาลี ทานตะวัน ถั่วเขียว ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดทั้ง3อย่างแช่น้ำ ล้างให้สะอาด แช่น้ำค้างคืนคืนหนึ่ง ไม่ควรเกิน8ชั่วโมงนะคะ อันนี้สมมุติว่าเราแช่น้ำค้างคืนคืนหนึ่งแล้วนะคะ พอมาตอนเช้าเราก็เอาเมล็ดออกมา อันนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นเมล็ดข้าวสาลีที่มันแช่น้ำแล้วนะคะ เราก็เอาเมล็ดออกมา เราเอาเมล็ดโรยลงไปเลยค่ะ โรยลงไป
กล้วยนี่แหละที่อยากทิ้งไว้เป็นปุ๋ย ทำเป็นของกิน
ใช่
กินเล่น
ค่ะ
ตอนนี้มีทำแบบทำขายหรือยัง
ก็มีอยู่ค่ะ
เอาเมล็ดโรยลงไปให้เต็มพื้นที่ที่เราจะเพาะนะคะ
ชุมชน แต่โดยส่วนมากก็คือจะทำ
ตัวนี้เช่นเราจะเพาะข้าวสาลีนะคะ ถ้าเราจะเพาะทานตะวัน
องค์ความรู้ไปใช่ในศูนย์ค่ะตามหน่วยงานที่เขา ติดต่อเข้ามาขอเรียนรู้ แล้วเราไปเรียนรู้มาจากไหน จากที่ศูนย์เนี่ยค่ะ แล้วก็เดิมทีคือก็ พอมีความรู้บ้างเกี่ยวกับการทำขนม สมัยเรียน ที่การ
ถั่วเขียวนะคะ
แต่ว่า เอก แผนกเรียนสาขาไปเรียนคอมพิวเตอร์ <laughs> พอได้หลายอย่างเลย
อ่ะมาดูวัตถุดิบกันค่ะ
เริ่มต้นด้วยกล้วยนะคะ กล้วย1 กิโลค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรง่ายๆนะคะ
โจทย์มีด้านโคโจทย์มีด้านโค
กล้วยหอมก็ได้กล้วยไข่ก็ได้หรือกล้วยน้ำว้าก็ได้1 กิโลค่ะ แป้ง1 กิโลค่ะ น้ำตาลอ้อยละเอียดนะคะ1 กิโล
เดี๋ยวนะเราใช้3กล้วยรวมกันนะ
ได้
ก็คือรวมกันให้ได้1กิโลหรือยางละโล
1 กิโลรวมกัน 1 กิโลค่ะหรือว่า
รวมกันให้ได้ 1 กิโลใส่
ได้ทุกน้ำมันค่ะ ถ้ารักสุขภาพหน่อยก็ใช้ใส
อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นถั่วเขียว
ใส่ได้เลย 1 กิโลเหมือนกัน
ทานตะวันข้าวสาลีนะคะ
1 กิโลนะกล้วย 1 ไข่ 1 น้ำมัน 1
เราเอาเมล็ดโรยลงไปให้เต็มพื้นที่ที่เราจะปลูกนะคะ เสร็จแล้วเราก็กลบ
1 1 1อ่ะเดี๋ยวเราผสมปุ๋ยมาต่อ
บางๆ
1 1 1แล้วก็ผงฟู1 ซองค่ะ
อันนี้ซอง30 กรัมนะคะ
กลบบางๆพอให้มิดเมล็ด
แล้วก็เบกกิ้งโซดา
แล้วก็รดน้ำอีกทีหนึ่ง
3 ช้อนชาค่ะ
3 ช้อนชา
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ช้อนโต๊ะนะคะ
ไม่ใช่ช้อนโต๊ะนะคะถ้าตัวนี
ช้อนกาแฟช้อนกาแฟ
้จะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะมันจะ
ถ้าเรามีฝาแล้วก็เอาฝาปิดนะคะถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ
สารเสริมความนุ่ม ขนม
สังเกตว่า
ถ้าใส่เกินมันก็จะทำให้ขนมเรา
เราไม่ได้เจาะรูนะคะแต่เวลารดน้ำเราจะระวังไม่ให้น้ำขังนะคะ พอมาตอนเช้าเราก็รดน้ำวางไว้ที่ร่มอย่าให้โดนแดดอย่าให้
แป้ง 1 กิโล
แป้งสาลี
โดนฝน
แป้งสาลีตรามรกต
รดน้ำวันละครั้งตอนเช้า
ต้องใส่ตาม
สังเกตอย่าให้น้ำขังนะคะ
ตาไหนก็ได้ค่ะที่เขาเขียนว่าสำหรับ
สมมุติว่า4 วันผ่านไปนะมันจะกลายเป็นอย่างนี้นะคะ
แต่ถ้าแป้ง
อันนี้ก็จะเป็นข้าวสาลีถั่วเขียวทานตะวัน วิธีตัดก็คือ
นิดเดียวใช่3
ตัดเหนือรากนะคะ
แล้วก็
ก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่น้ำตาล
อันนี้เป็นน้ำตาลอ้อยละเอียด
แล้วก็ถ้าเป็นข้าวสาลี
น้ำตาลทรายก็ได้ แต่ว่าเนื้อกล้วยเนื้อเค้กเราอ่ะจะไม่เป็นสีน้ำตาล
ก็ประมาณ 7 วัน ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะข้าวสาลีเราก็ตัด
แต่สีไม่สวย แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน
ให้เหลือไว้ประมาณ
อันนี้มันจะได้ความหอมของน้ำตาลอ้อย
น้ำตาลเท่าไหร่คะ
1 กิโลเหมือนกัน
1 กิโลเหมือนกันนะคะเฉลี่ยจะเป็น1 กิโล
ให้เหลือไว้ประมาณ1 เซนนะคะข้อดีของข้าวสาลีก็คือหลังจากที่ตัดแล้วเราอาจจะมีปุ๋ย
1 กิโล
มูลไส้เดือนก็ได้ ปุ๋ยหมักก็ได้นะคะโรยลงไปแล้วก็รดน้ำ
1 กิโล นะคะแป้งสาลี 1 กิโล
นะคะ อีก 7 วันเขาก็จะงอกอีกนะคะ แต่ถ้าเป็นทานตะวันเนี่ยหลังจากที่ตัดแล้วเนี่ยมันจะไม่งอกแล้ว เราก็เอาไปหมักดินเป็นปลูกต้นทานตะวันต่อไป
1 ซอง
หรือจะไปเอาไปหมักปลูกต้นไม้อื่นต่อไปก็ได้นะคะ
ก็ใส่เลยนะไม่ต้องใส่
ถั่วเขียวก็เหมือนกันนะคะ โดยเฉลี่ยก็ประมาณนี้นะคะ
มะนาวนะคะ
พอเปลือกหุ้มเมล็ดหลุดออก
ช่วย
ประมาณนี้นะคะ เปลือกหุ้มเมล็ดหลุดออกใบเลี้ยง2ใบแยกออกจากกันถั่วเขียวประมาณอีกสัก2วันนะคะกำลังดีนะคะ
เพิ่มสีขึ้นเพิ่มสีให้เข้มขึ้น
ก็จะตัดได้ตัวนี้เราก็ตั
อันนี้ใส่
ดเหนือรากอย่างนี้นะคะ
3 ช้อนโต๊ะ
ตัวนี้มันก็จะกลายเป็นต้นอ่อนถั่วเขียวนะคะ เราอาจจะไปใส่แกงส้มนะคะ แต่ถั่วเขียวอาจจะเหม็นเขียวหน่อยนะคะ มันอาจจะทานยากนิดนึง แต่เราอยากให้เห็นว่า ถั่วเขียวเนี่ยเราก็สามารถเอามาทานเป็นต้นอ่อนได้ด้วยนะคะ